ใครอยากกินน้ำชงกิน
กูทำถูกไหมวะ
ใครอยากซื้อครีมมากินน้ำชง แค่นั้น
เดี๋ยวนะ แล้วถ้าทำผิด ก็คือคูปองนี้ก็คือให้กดอะไรก็ได้
อ่ะถ้าพี่แบบทำไม่เป็นหนูช่วยขาย คือวันนี้นะคะ พี่เบลมาขายครีมเจนมาขายน้ำชง ถ้าใครอยากซื้อน้ำชงซื้อน้ำชงได้เลย ถ้าใครอยากซื้อครีมให้มาซื้อน้ำชงก่อน ซึ่งเจนนี่บอกเลยว่า น้ำชงของเจนนี่อ่ะคือสามารถแบบใช้แทนครีมได้เลย เดี๋ยวหนูช่วยขาย ซึ่งทุกคนไม่ต้องลังเลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากซื้อเจนก็มีคูปองให้ทั้งสองเลย แต่ว่าเจนแนะนำว่าให้มาซื้อน้ำชงก่อน เดี๋ยวเจนช่วย
เขาไม่รู้เหรอ
รู้เนี่ยลูกค้าจะกดแล้วนี่
บางคนลูกค้าแบบบางคนเขาก็ไม่รู้อย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
แต่กูนอนอยู่นี่กูรู้ว่ามึงมีไส้ซึก
ไม่พี่เบลไม่ต้องเครียดเอางี้ครีมพี่เบลมันเป็นสองกระปุกนี้ใช่ไหมคะคือ
โอเค กูกำลังนอนนวดแบบมี
มันเป็นครีม
เจนรู้ไหมว่าพี่
ไส้ซึก
โสม
ไม่เคยให้คูปองเลยนี่ครั้งแรกของร้าน
หนูรู้ หนูรู้อันนี้คือมันเป็นครีมสองกระปุก
อืม
แต่วันนี้ถ้าลูกค้ากำลังตัดสินใจแบบลังเลใช่ปะก็ให้ซื้อน้ำชงเจนก่อน เพราะฉะนั้นลูกค้าวันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ ซื้อลิ้นจี่ไปคนละถุงของพี่เบลซื้อเมื่อไหร่ก็ได้แต่ของเจนต้องซื้อวันนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ แต่ครีมพี่เบลดีนะ แต่ว่าน้ำชงดีกว่า เพราะฉะนั้นนะคะกินน้ำชงได้เลย